สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้ผมมีหลาบมีดนะครับเป็นเหล็กที่ขึ้นรูปครับหลาบมีดเปลือกมีดแถกมีดก็คือเป็นเหล็กที่ตีขึ้นรูปนะครับยังไม่ได้ชุบนะครับผม เป็นเหล็กแข็งเหล็กเหนียวนะครับเหล็ก Chipper Steel นะครับเหล็กนอกนะครับผมเหล็กต้านสนิมใครที่ยังไม่เคยลองเหล็กต้านสนิมต้องลองดูนะครับ นี่หลาบมีดเตรียมเป็นไซส์มาตรฐานเลยนะครับ ไซส์9นิ้ว10นิ้วโดยประมาณนี่แหละครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ราคานะครับราคาใบละ 1,000 บาทนะครับผม ใบละ 1,000 บาท นี่ เพื่อนๆต้องการ save ค่าใช้จ่ายสามารถซื้อชุดพวกนี้นะครับ ไปทำต่อเองได้เลยนะครับ นี่เราตีขึ้นรูปมาให้เรียบร้อย นี่ใบที่1ครับ ใบที่1ยาวอยู่ที่ 10.1 นิ้ว กว้าง 2.05 นะครับถ้าไล่แล้วก็จะอยู่ประมาณ2นิ้ว สวยนะครับ ทุกเล่มสันจะประมาณ6มิลครับ สัน6มิลเป็นงานค่อยๆตีไล่ปลาย ก็จะเป็นทรงมีด อีเน็บครับ จะแต่งเป็นมีดแคมป์ก็ได้นะครับหรือโบวี่ก็ได้นะครับแต่งได้3แบบ ใครที่เป็นช่างนี่ก็สบายเลยนะครับแต่ง รูปแบบเองได้เลยนะครับใช้เครื่อง KMG ปาดหรือใช้เครื่องเจียก็ได้นะครับ ใบที่2ครับ ใบมีดยาว 10.3 นิ้ว กว้าง 2.1 นิ้วสันอยู่ที่6มิลครับ ใบที่3ครับ ใบยาว10นิ้วครึ่งครับ 10.5 ใบกว้าง 2.1 ใบที่4ครับ ใบยาว 10.6 นิ้ว ใบกว้าง 2.2 ใบที่5ใบยาว 10.4 นิ้ว ใบกว้าง 2.2 ใบที่6ใบยาว 10.2 นิ้ว ใบกว้าง 2.1 ใบที่ 7 ใบยาว 10.2 นิ้ว ใบกว้าง 2.05 นิ้ว ใบที่ 8 ใบยาว 10.8 นิ้ว ใบกว้าง 2.2 นิ้ว ใบนี้ยาวสุด ใบที่ 9 ใบยาว 10.4 นิ้ว ใบกว้าง 2.1 นิ้ว ใบที่ 10 ใบยาว 10.2 นิ้ว ใบกว้าง 2.2 นิ้ว เอาละครับ ชุดนี้มีอยู่ 10 ใบนะครับ ใครอยากจะลองเหล็กต้านสนิมทดลองได้เลยนะครับ เหล็ก Chipper Steel หรือว่าเหล็ก A8 Mode นะครับ จากประเทศออสเตรียนะครับผม ราคาใบละ 1,000 บาทนะครับ ถูกมากนะครับ ไม่ต้องไปตีขึ้นรูปอะไรเองเลย เราตียืดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ 1,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ